คณะกรรมาธิการ
การทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคใต้ของสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการทำเอ็ม โอยู รองประธาน สมาคมคลองไทยครับ
ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติเมื่อวันที่
เลขาไม่ได้มานะครับ
สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้การทำงานได้ก้าวหน้ามาตลอด สิบเอ็ด เดือนเต็ม โดยล่าสุดมีบริษัทต่างชาติสนใจที่จะร่วมศึกษาและร่วมลงทุนหากโครงการนี้เกิดขึ้นจริงในอนาคต โดยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมาธิการได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทด้านวิศวกรจากประเทศจีน Grand Dragon International Holding Company เป็นบริษัทแรกที่นำร่องในการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเข้ามาร่วมศึกษาโครงการคลองไทย ก่อนจะลงนามกับอีก สามสิบ บริษัทจากทั่วโลก
สิ่งสำคัญก็คือมันเป็นนิมิตหมายดี เป็นก้าวแรกของการที่จะเริ่มต้นไปสู่การขุดคลองไทยและการทำระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ในครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ย ที่เมืองทองธานีเมื่อเราจัดงานก็จะมีบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมไม่ต่ำกว่า สามสิบ บริษัท และตั้งใจว่าจะมีการเชิญ พวก ทูตต่างๆต่างประเทศนะครับ แล้วก็นักข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศ นี่มันคืออนาคตของประเทศ และอนาคตของทุกครอบครัวนะ ทุกคนได้ประโยชน์หมด ไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวที่จะได้รับการยกเว้นว่าไม่ได้ประโยชน์นะ ในโลกมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีคลองอยู่ที่ขุดได้ในโลกมนุษย์นี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศเนี่ยก็มีแค่เจ็ดคลองเท่านั้น แต่คลองไทยนะครับ เป็นคลองที่ ใหญ่ที่สุดในโลก กว้างที่สุดในโลก และเป็นคลองที่ดีที่สุดในโลก สามารถที่รองรับเรือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะในวันนี้หรือเรือที่มีในอนาคตเนี่ยกินน้ำลึกแค่ไหน ก็มาผ่านที่คลองไทยได้หมด
บริษัท Grand Dragon International Holding Company จดทะเบียนในฮ่องกง แต่มีบริษัทแม่ขนาดใหญ่อยู่ที่ประเทศจีน เป็นกลุ่มบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในจีน มีพนักงานในเครือมากกว่า หนึ่งหมื่น คน มีสถาบันวิจัยด้านวิศวกรรมเป็นของตนเอง และมีผู้ชำนาญการพิเศษมากกว่า หนึ่งพัน คน ผลงานที่เคยทำเช่นโครงการทางด่วนระดับชาติ โครงการสนามบินทั่วจีน และโครงการก่อสร้างและพัฒนาท่าเรือ
泰国运河特委会和龙浩集团合作备忘录的签字仪式。
在此要特别感谢特委会对龙浩集团的信任与认可，邀请龙浩集团共同合作开展对泰国运河项目的研究。龙浩集团有信心、有能力，也有实力，能够携手特委会做好泰国运河项目的研究。谢谢。
คณะกรรมาธิการที่เห็นชอบและเชื่อใจเชิญชวนบริษัทเข้าร่วมดำเนินการศึกษาโครงการของไทยครั้งนี้ด้วยนะครับ บริษัทเตรียมพร้อมมีความมั่นใจมีความสามารถและศักยภาพที่จะร่วมมือการทำการศึกษาโครงการของไทยให้ได้ผลดีให้ได้ผลดีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ในการเนี่ยการเตรียมการ
ทางด้านพลตรีทรงกลดมีความเห็นว่าโอกาสในการพัฒนาคลองไทยมีอยู่มาก
จะ จะที่นิดนึง
โดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้
ที่จะทำต่อไป
เมกะโปรเจกต์คลองไทยจะยกระดับไทยและอาเซียนได้ และที่สำคัญที่สุดในยุคที่ประชาชนและธุรกิจอยู่ในภาวะลำบาก รัฐบาลควรสร้างรายได้จากการค้าและบริการ ไม่ใช่การเก็บภาษีเพียงอย่างเดียว
สงครามการค้า เศรษฐกิจโลกตกต่ำเนี่ย มันแก้ไม่ได้เพราะว่าเราเราประเทศนี้ยังหวังว่า เงินมาจากภาษีเนี่ย จะสามารถให้ประเทศเจริญต่อไปได้ นะครับไม่มีทางนะ ก็มีทางเดียวต้องหาแหล่งรายได้อื่นที่มาทดแทนรายได้จากภาษี ก็คือคลองไทยอย่างกรณีของช่องแคบมะละกาเนี่ย ที่มันขุดไม่ได้หลายคนก็ตั้งคำถามว่า ทำไมช่องแคบมะละกาเนี่ยมีความลึกแค่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเมตรนะ เราสามารถที่ขุดลงไปได้ไหมขุดไม่ได้เนื่องจากตรงนั้นเป็นหินแข็ง ถ้าขุดแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญหากับประเทศอินโดนีเซีย แต่เรือที่ผ่านสิงคโปร์เนี่ยประมาณปีหนึ่งสองแสนลำเนี่ยนะครับ เมื่อผ่านไม่ได้ก็ต้องไปผ่านที่ช่องแคบ ซุนดาและช่องแคบลอมบอกระยะทางเนี่ย ถ้าไปซุนดาของการเดินเรือก็ประมาณ เจ็ดพัน กิโลแต่ช่องแคบมะละกาเนี่ย จากคลองไทยไปช่องแคบมะละกา หนึ่งพันสองร้อย กิโลแต่ผ่านที่คลองไทยก็ระยะทางแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเท่านั้นถ้าสิงคโปร์มีแบบไหนประเทศไทยมีแบบนั้นหรือมีดีกว่า เราก็สามารถที่จะรองรับ เรือเนี่ยทำธุรกิจธุรกรรมได้หมดนะครับ
นักลงทุนต่างชาติกำลังจับตาความเคลื่อนไหวโครงการคลองไทยอย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุผลสองประการ คือประการแรก มหาอำนาจโลกอย่างจีน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและ อี ยู อยากเข้ามาลงทุน เพราะเห็นโอกาสทองของโครงการ กลุ่มนี้อยากให้โครงการเกิดขึ้น ประการที่สอง ประเทศผู้เสียผลประโยชน์ไม่อยากให้โครงการเกิดขึ้น ทั้งผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง จึงมีแนวทางต่อต้านให้เห็นมาตลอด แต่คณะกรรมาธิการและสมาคมคลองไทยเพื่อการศึกษาและพัฒนาเรื่องนี้ เป็นกลุ่มคนที่มองว่า โครงการคลองไทยควรเกิดขึ้น เพื่อยกระดับความเจริญของชาติ และไทยควรเจรจากับผู้เสียประโยชน์ให้ชัดเจน เปลี่ยนสถานการณ์ให้ทุกกลุ่มเป็นผู้ได้ผลประโยชน์ เพื่อให้โครงการสร้างสรรค์นี้เกิดขึ้นได้จริงเสียที